ทุกๆคนสบายดีไหมคะ ปูสบายดีนะคะ วันนี้ปูมี3ข้อเด็ดๆนะคะ3ข้อที่จะเป็นเคล็ดลับดีมาแบ่งปันค่ะ เพราะว่าที่ห่างหายไปไม่ลงคลิปมานานมาก เพราะว่าได้ไปศึกษาเรียนรู้นะคะ พัฒนาตัวเองค่ะ โดยเฉพาะพัฒนาจิตใจนะคะ ไม่ว่าจะติดตามอาจารย์ครูบาอาจารย์นะคะที่อยู่ตาม ต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่นำเสนอมาในลักษณะการ vision ดีๆนะคะ วิสัยทัศน์ดีๆ และก็มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาในเชิงธรรมะนะคะ เพราะว่า ความรู้นะคะในส่วนของ เหตุและผลนะคะ มีวิทยาศาสตร์มารองรับอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้ความเข้าใจโดยธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะสอดคล้องกับทุกๆเหตุผลทุกๆการเรียนรู้ ที่เราไปสัมผัสมานะคะ ซึ่งคุณครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านได้มา แบ่งปันนะคะเชิงสร้างสรรค์เสริมสร้างพัฒนาความพัฒนาจิตใจเนี่ยท่านเหล่านั้นก็ได้ไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษามาได้ด้วยตนเองก็คือ ง่ายๆเลยสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเอง ซึ่งตัวปูเองก็ได้พิสูจน์แล้วเหมือนกันว่าสิ่งที่ ทุกท่านเนี่ยได้คุยมาได้พูดมา มีข้อมูลสอดคล้องแล้วก็เป็นตามหลักของธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งเราพิสูจน์ได้นะคะ แต่จะดีกว่าถ้าเราน้อมเข้ามาฝึกฝนอย่างมีวินัยนะคะ ซึ่งเราตัวเรานั่นแหละจะได้รับผล ที่เป็นในเชิงบวกนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้มีการพัฒนานะคะ เพราะว่าการคิดบวกอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ แต่จะเกิดประโยชน์มากกว่าถ้าสภาวะอารมณ์ภายในของเราเนี่ย ได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตัวปูเองเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกนะคะ เป็นคนที่คิดบวกมาก ต้องบอกเลยว่าซุปเปอร์บวกจริงๆ ซุปเปอร์บวกของเราเนี่ยก็ยังไม่ดีพอ ยังไม่ คือมันยังไม่พออะนะ มันยังมีอะไรที่ขาดอยู่ ซึ่งเราเองตอนนั้นไม่รู้นะคะ เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราคิดบวก แต่ทำไมอะไรต่างๆในสภาวะภายนอกสิ่งแวดล้อมของเราอ่ะ มันก็ยังรู้สึกเป็นลบอยู่นะคะ เพราะว่าอารมณ์ของเรามันยังไม่ได้นะคะ สภาวะของอารมณ์เนี่ย ยังไม่ได้ถูกพัฒนา เราลืมจุดนี้ไป เรามองข้ามไป เพราะฉะนั้นสภาวะอารมณ์ภายในของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ปูมี3ข้อดีๆเด็ดๆ แล้วก็เป็นเทคนิคเคล็ดลับนะคะ ที่ทุกคนสามารถนำมาฝึกฝนได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้เกิน ความสามารถของตัวเองนะคะ ก็คือ1เราจะไม่เข้าไปเป็นผู้ร่วมนะคะ คือ เหตุการณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าดีหรือไม่ดีนะคะถ้าเราได้รับเหตุการณ์เหล่านี้เข้ามาอยู่ในตัวเราเองหรือว่ารับฟังบังเอิญก็ได้ค่ะเราจะไม่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆก็คือไม่เอาอารมณ์ของเราเข้าไปจับเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะข้อที่2ก็คือเราไม่ไปตัดสินนะคะ ก็อีกนั่นแหละก็คืออยู่ในข้อแรกก็คือไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ไปเข้าไปเป็นผู้ตัดสินแล้วข้อที่3นะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะก็คือเราอย่าไปคาดเดาและก็อย่าไปสันนิษฐานแล้วก็อย่าไปคิดปรุงแต่งในเหตุการณ์นั้นๆด้วยความที่เรายังไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์พิจารณาใคร่ครวญให้ดีก่อนนะคะซึ่งตรงนี้ จะ อำนวยให้เราได้มีพื้นที่ว่างๆนะคะในการฟังถ้าเราเอาตัวของเราเองมาเป็นผู้สังเกตการณ์นะคะเราจะเห็นความเป็นไปตามเนื้อหานั้นๆนะคะอย่างเป็นธรรมอันนี้คือสุดยอดมากเลยนะคะอย่างเป็นธรรมด้วยนะคะเพราะการที่เรา1ไม่เอาอารมณ์ไปเป็นผู้ร่วมนะคะ2เราไม่เข้าไปตัดสินนะคะ3ไม่มีการคาดเดานะคะตรงนี้แหละจะเป็นพื้นที่ที่เราจะมีว่างสำหรับในการฟังนะคะอย่างมีประสิทธิภาพและเราก็จะได้รับประสิทธิผลนะคะในการที่เราจะได้รับข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาอย่างไม่มีเข้าข้างในสิ่งใดทั้งนั้นอันนี้จะเป็นเหตุปัจจัยนะคะในการที่เราจะทำให้เราหลุดออกจากคำว่าคาดหวังนะคะเพราะการคาดหวังจะนำมาซึ่งความผิดหวังนะคะมันเป็นเช่นนั้นเองเทคนิคง่ายๆลองไปทำดูนะคะถ้าทุกคนทำได้เนี่ยทุกคนก็จะฟังเหตุปัจจัยต่างๆที่เข้ามาอย่างสบายใจนะคะโดยที่เราเองก็จะเป็นผู้ที่สังเกตการณ์ให้การยุติธรรมกับเหตุการณ์นั้นๆอย่างตรงไปตรงมาค่ะปูเชื่อว่าถ้าทุกคนได้น้อมนำมาฝึกใน ชีวิตประจำวันนะคะเราจะสามารถรับกับเหตุการณ์ที่ ไม่ดีได้นะคะแล้วก็จะ <coughs> วางอารมณ์ของเราให้อยู่แบบกลางๆนะคะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับเหตุการณ์นั้นๆนะคะเหตุปัจจัยนั้นๆแล้วก็จะขอฝากไว้อีกนิดนึงว่าการคิดบวกอย่างเดียวเนี่ยก็ ยังไม่ดีนะคะแต่จะดีมากกว่านะคะถ้าเรามีสภาวะอารมณ์ของเราเป็นบวกด้วยเพราะว่าสองสภาวะนี้ขบวนการนี้จะต้องทำงานไปในทิศทางเดียวกันร่วมกันเป็นสภาวะหนึ่งเดียวกันค่ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดหัวใจรัวๆให้ปูด้วยนะคะคลิปต่อไปนะคะรับรองว่าปูจะมีอะไรดีๆมาแบ่งปันอีกมากมายเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ